ทำอะไรคะ
ทำบ้าน
ลองฟังและจะน้องหา ที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน ตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม
เอาก็จะไปนี่อันนี้
อะไรหมิ่น หืม อืม
ค่ะเลย นี่ก็แบบตัวใหญ่
ขาดแล้ว เดี๋ยวเล่นเล่นเสร็จก็ทิ้งแล้วนะลังอ่ะ อืม โยกเยกอ่ะ เดี๋ยวล้มนะ ระวังล้มนะ
เอาอีกแล้ว
อืม
นอนได้ไหมเนี่ย
ร้อยอย่าเอ็นนะหงายท้องนะ
บ๊ายบาย
เอาแม่จับไว้อ่ะ ทิ้งได้ เอา ทิ้งได้ ทิ้งยังคะ
บาย บอย
อืมเอาปล่อย ไอตัวแสบ
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลง